มันทำเหี้ย
พี่ท็อปอย่าเพิ่งออกพี่ท็อปอย่าเพิ่งออก ใจเย็นพี่คอยไว้ผมคอยไว้ผมคอยไว้ผม ออกเลยพี่ท็อปออกเลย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 ออก
เอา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 เลยเอาเลย
ไม่ให้โมโหอัดตัว
อืม
รหัสอัดตัวได้ไหมเล่นในคอมยังแทบไม่แทบไม่ได้กดแรงเลยกดแรงไง
สไนด์
โอ้โหแล้วพี่ชอบว่าพี่ชอบว่าไอ้บังทำไมเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
ไม่ไม่บังกูก็ร่วงเลย
เฮ้ยเจ็บเอาเลย ดิวมันเจ็บแล้วดิว
ไม่ไหวไม่ไหว
ในบ้านเราเข้าในบ้าน
คุยกับซันในวันนึงมา ใจเย็นเดียวเดียวเดียวเจนเดียวเจน พี่ท็อปมันเจ็บแล้วพี่ท็อป
ไอ้เทอร์ดี้มันจัดการพี่อย่างเดียวเลย
ดิวไหวปะ ดิวไหวปะดิวดิวดิวไหวปะ ใครปาระเบิดวะ
โอ้โห
โอ้มันยิ
ได้นะอันนี้ตัวชุบได้นะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
โอ้ไม่เอาปืนรุ่นมาด้วยนะ
เดี๋ยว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  เอามึงตั้งไอบอลยังไงเนี่ยมึงตั้งตั้งสี่รอบแล้วยังไม่พุ่มตัวอยู่เลย
อย่าบ่นดิ
เวนมึงตั้งสี่รอบ
เบรกก่อนนะกูบ่นเลยควิก
สี่
เอ้ยเอาหน่อยมาอีกแล้ว อะไร
ไอ้ไอ้มาออกวะ
เฮ้ยแล้วมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
เอาเอาพี่เฉยเอาเอา
กระโดดตีเลี้ยงเข้ามา
หนึ่งจอมันค้างแป๊บนึงโอเคหายละหายละไอไอไอดิวออกดิ ดิวดิวดิวขวามาตัวหนึ่ง
ไม่เห็นเลย
ร้อยสิบ
มันมันแอบอยู่พี่ท็อปมันแอบอยู่ใจเย็น
เอ้า
มันไงไอ้ดิเว้ย
มองไม่เห็นมันเน็ตนะ
พี่ท็อปถอยมาพี่ท็อปถอยมาถอยมาพี่
มันยาดิมันยาดิดาก้อน
พี่ท็อปมันพี่ค้านทำไมพี่ผมทำพี่ก็รู้ว่าผมเล่นสไน
น้อง
โอ้ยพี่ท็อปพี่ก็รู้อยู่ว่าผมเล่นสไนพี่ยังไปชาร์จมา
โอ้
เรื่อยๆซาไลแม่งโคตรซาไลคมแค่ไหนดูด้วย
คม
โอ้ เอาเอาตัวนึงให้ดาวก่อนซ้ำนะ ไอ้ดิวดูซ้ายไอ้พี่ท็อปดูซ้ายดิ เทอรี่ดาวเทอรี่ดาวเทอรี่ดาว
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
มันกดตายให้กูอะ สงสัยมันต้องสตรีม
เจ็บเจ็บไอ้โดมเจ็บแล้วไอ้โดมเจ็บแล้ว
เจนเจนไอเจนเจน
โอ้โห
กลับมากลับมากลับมา
พี่ท็อปพี่ท็อปถอยมาพี่ท็อปถอยมาพี่ท็อป พี่ท็อปซ้าย
มันลงมาชุบแล้วมันลงไปชุบแล้วมันลงไปชุบแล้ว โอ้โห
ฮะโดนได้ไง เอ็มพีสี่ศูนย์ซันมิดว่ามัน
ซ้ำเลยครับ ดูแล้วนะพี่ท็อป
ไอพี่ท็อปอย่าวิ่งไป
ชุบชุบชุบ
พี่ท็อปไอไอวอไอวอลล้มตัวไอพี่ท็อปพี่ท็อป โอ้โหแล้วดูไอวอ
โอ้ยมันทำเนี่ย
พี่ท็อปอย่าเพิ่งออกพี่ท็อปอย่าเพิ่งออก ใจเย็นพี่คอยไว้ผมคอยไว้ผมคอยไว้ผม ออกเลยพี่ท็อปออกเลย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 
เอาออกออกออกเลยออกเลย ออกเลย
ใจเย็นดีเออ
โคตรควายเหี้ย
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่า
โอ้ยพี่ท็อปอีกทีตัวมือตัวมือ
ดิวอย่าเพิ่งเข้าดิวดิวดิว ร้อยสิบ ดิวเอ้ยดิว พี่ทำไหวปะน่ะ
ผมรอดอยู่
ตรงนั้นไหวปะ
โอเค รับได้รับได้
มันโดนร้อยสิบแล้วดิวดิวดิวออกมาดาว เทอรี่อยู่เทอรี่อยู่ข้างหน้าดิวระวัง พี่ทำระวังเทอรี่ เทอรี่คม
รีด้านในรีด้านใน
ไม่ทันว่ะ
เทอรี่อยู่ไหนวะดิวเท้าขึ้นดิวเท้าขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันเล่นอยู่เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ
เสียเปรียบอ่ะ ข้างในมันแคบทำให้มันข้างในมันเล่นยาก ไอ้แล้วมันเล่น เอ็ม พี ศูนย์อ่ะ
เล่นสไนกันสองคนเลยเหรอเนี่ย สวยสวย
เออใช่
นี่ไง
ดิวดิวดิวมันโดนล้าสิบแล้วดิวดิวดิวมันโดนล้าสิบดิว
เอาบาเลตได้ปะมันจะเจาะไอวอลได้
สวยดิวอย่างนี้ดิวะ
ฮะ เฮ้ยอันนี้มันโปรครับคุณดู
โอ้อะไร
ดู น่ะพี่เราไม่ฟังคำสั่งผมอะ น่ะตัวสวนเลยเนี่ย ดิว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 เขาเขาเล่นเขาเล่นที่บ้านเขาดิวถอยกันถอยกัน แล้วทำไมมองไปบังเลยนะไม่แล้วมองไม่เห็นใครเลย
หลังคาหลังคาหนึ่งตัว ไอไอเทอรี่ขึ้นหลังคา
รับทราบ
เดี๋ยวให้ตั้ง
ดิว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 ไอไอไอดิวไปช่วยพี่ท็อปเดี๋ยวก็เอาเทอรี่เอง
ขวาก็มี
ไอไอดิวลงไปช่วยพี่ท็อป
แล้วไว้วอลล็อกตัวไว้เดี๋ยวผมไปแป๊บนึง
สองตัวสองตัว
ดิวดิวดิวเดี๋ยวไปช่วยดิวดิวดิวรอก่อนดิวถอยมา ดิวดิวดิวไอโดมอยู่ข้างในดิว
หลังหลังอันนั้นมันเล่นปืนอีพิก
เล่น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 หลังบ้านดิวอย่าอย่าให้อย่าให้อย่าให้ตัวโผล่
เจ็บแน่
โอ้โหไม่เอาใครน้อยมาสู้ยาก
เนี่ย
ไอดิวกลับมาช่วยทันไอไอดิวกลับถอยมาไอดิวหลังหลังหลังดิวดิว
โอ้ พูดช้าจังวะ กูพูดตอนกูตายเลย
ได้เปรียบพี่เพราะว่าเขาอ่ะเล่นช้าถูกไหมแล้วคนเขามีคนเขาเยอะกว่า
เอาเอาเห็นไหมไอ้โดมปะ มันดาวแล้ว
ฮัลโหล ช่วยแล้วมั้ง
อ้อมไปอ้อมไปเลยพี่ดูให้อยู่
แล้ว
จากล่องบ้านไปได้ปะวะ ไม่ได้วะ
หลังคา
ไอเทอรี่อยู่บนหลังคา
หลังคาหนึ่งตัวหลังคาหนึ่งตัว
เทอรี่เจ็บเทอรี่เจ็บเทอรี่เจ็บ
โอ้โห
อืม ชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
พี่ท็อปพี่ท็อปถอยพี่ท็อปถอยพี่ท็อปพี่ท็อปรอผมก่อน
เลยต่อยเลยต่อยเลย แต่ไอไอโลมันโดนไปร้อยเจ็ดนะ
คุณเล่นสไนนะ
ใจเย็นมันอยู่กันสามตัวระวังหลังพี่ท็อป พันยาได้นะ เจ็บแล้วพี่ท็อปเจ็บแล้วพี่ท็อป
ท็อปเจ็บแล้วพี่ท็อปเจ็บแล้วพี่ผมขอร้องพี่ออกมายิงเถอะ
ชุบเลยชุบเลย
มันก็ชุบ พี่ท็อปชุบผมมาได้พี่พี่ท็อปชุบชุบพี่พี่ท็อปไอ้วอลล้มตัว
ชุบดิชุบดิ ได้อยู่ชุบได้อยู่
พี่ท็อป เอาไอ้วอลออกมาเอาไอ้วอล
ไปวอ
พี่
มันพันยามันพันยาไม่ทันพันยาไม่ทัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเอาไอ้วอลเขียวมาเอาในนี้มา นี่ได้
นี่โอ้โห ไม่โดนว่ะ
เทอรี่มันคมอ่ะ
พี่ท็อปยิงไม่โดน
โอ้ย
วงมาพอดีเลยโอเคชนะ
แล้วประเด็นประเด็นประเด็นคือคนเล่นสไน ซ้ายมาซ้ายชัวร์กลับมากลับมากลับมา มาแล้ว มันอ้อมซ้ายมันอ้อมซ้ายมัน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 ตรงฝั่งเรา
สว น
มีมีมีหนึ่งตัว
ไอ้นี่อยู่กับผมนะไอ้ไอ้นั่นหายไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่กับผม สู้ยากว่ะมันมันเอาใครล้อมาระยะไกลแค่ไหนมันก็ยิงแรงอะ สวยดิวตรงนี้อยู่วะ สมกับที่เราฝึกมาไปเก็บแรง เจอ
แล้วแล้วแล้วตายมันอยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บน
บน
บนเหรอ
ข้างบนเนี่ยนะ
ไม่น่าได้ยินเสียงอยู่แต่หาตัวไม่เจอ
ข้างบนไม่มีว่ะอยู่นอกไงอยู่นอก
หรือว่า ข้างบนแล้วเหรอวะ
นี่นี่น่าจะบนสุดเนี่ย
ไม่ใช่
บนฐานนะไปขึ้นไปเลย
พี่ต้องลองไปหาล่อดิ
อ่าเดี๋ยวพี่รอเองเดี๋ยวพี่รอเอง พี่ถนัดล่อ ไม่มีว่ะ
ไปไหนวะเฮ้ย
ข้างบนสุดเหรอข้างบนหลังคาเหรอ
อ้าวกูตกกูตกกูตก
บนหลังคาเหรอ
ไม่เห็นมันยิงพี่อยู่เมื่อกี้ไม่เห็นมัน
ไหน
บนหลังคาชัวร์
เอาเอา
รอรอรอลงมาแล้วอ๋อมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่นี่
แล้ว
อยู่ไหน เย็นกูเย็น เย็น
ดักเลยดักเลยวางไม่โดนนะ
เดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเองเดี๋ยวยิงเองคอยดักเลยคอยดักเลยมันโดนมันโดนมันโดนนะเห็นปะ ระวัง ดูด้วยคนปรับสไลด์เนี่ยใคร
ดูด้วยคนสับลูกช้องนี่ใคร
สำหรับลาก่อน ไม่โดนสวิตไม่ต้องพูด
ไอ้แกทั้งคู่
ดูด้วย
ไหว
ย้ายมาชุบ
Blood.
มาชุบละพาด เอ้ยดิวดิวดิวอยู่ฝั่งซ้ายดิวดิวดิวมันอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ พี่ท็อปเจ็บแล้วพี่ท็อป
แล้วตรงนี้เจ็บแล้วโอ้ย มันก็มันมันไม่ไงอะมันไม่เข้าหรอกไม่ได้แล้วลูก มันมันไม่อยู่เฮ้ยมันมาแล้วมันชุบมันชุบ แล้วก็เลย
มึง
โอ้โหไม่ไหว
มันรู้อ่ะ
ไม่มันดูมันมันดัก stream พี่เปล่าวะ
ฮะพี่ stream ไปไหน แป๊บนึงพี่ stream ไปไหน
ไอ้ลากอนมันรั่วแล้ว
ไม่ใช่หรอกพี่ท็อปมันลงไปแล้วพี่ท็อปมันเขียนกู ใช้แผนเดิมแต่ว่าฟังนะฟังนะเวลาเล่นเวลาเล่นอ่ะถ้าเข้าเข้าพร้อมกันอย่าแยกเฮ้ยดิวบอกให้เอาเวกเตอร์มา
ไม่เป็นไรที่เราเราเก่งสองใหม่
ฟังนะถ้าเข้าเข้าพร้อมกันอย่าแยก ถ้าแยกเสียเปรียบคนเขาคนคนปืนเขาลวงอ่ะเอ้ยมันมาตอนไหนวะ
First blood.
ซ้ำซ้ำซ้ำ ไอวอพี่ท็อปไอวอไอวอดิวดิวไอไอโดมมันอยู่ข้างบนดิพี่ท็อป ไปไปไปช่วยไปช่วยดิว ดิวดิวดิวลงมาลงมาโดดโดดทางข้างหลังลงมาดิวโดดทางข้างหลังลงมามันมันดักพี่ท็อปอยู่
จะตายอ่ะ
ดิวดิวดิวมันอยู่ไหนดิว
ไม่เห็นว่ะ
ใช่ห้องนั้นปะวะ เอ้ยแล้วประเด็นคือเราไม่ได้เอา skill อะเออ skill กดแรงมานั่นนั่นนั่นพี่ท็อปพี่ท็อปบ้านไหมไอ้ดิวไอ้ดิวบ้านไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
บ้านไหมฝั่งเขาอะ
เดี๋ยวดีอ้อมไปดีอ้อมไปอ้อมขวาไปอ้อมขวาไปอ้อมอ้อมไม่สุดอ้อมอ้อมไม่สุด
ดิวดิวจะ
อ้อมอ้อมให้เขาเห็นด้วย
ดิวจากขวาไม่ไม่ไม่พี่พี่ท็อปพี่ท็อปชาร์จเลยชาร์จเลยไอ้ไอ้ดิวเข้าไอ้ดิวเข้าขวาดิวดิวดิวเข้าขวา แล้วดิวในบ้านพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป โดนไปเก้าสิบโดนไปเก้าสิบดิวชาร์จเลยดิวดิวดิวชาร์จเลย พี่ท็อปถือปืน พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปโงงงงพี่ สวย
มันต้องถึงมือพี่จริงๆนะเนี่ย
โอ้ย
เข้าใจโค้ชไหมโค้ชบอกว่าให้เข้าห้องกันก็เข้าห้องกันอย่าแยกเข้าใจไหม
ครับผมจะไม่ดื้อนะครับโค้ชครับ
อี ขวาขวาขวา
หัวหน่อย หัวหลัง เดินเกมอีกแล้ว
ซ้ำไปโดมก่อนดิ
กูต้องได้คิว
หัวเข้าหลังอ่ะ
เล่นซาแต่ไม่เอา skill ถึกมากูก็ยอมเหมือนกันนะ
ซ้ายมา
ต้องเล่นทีละตัว
แล้วก็ซ้าย
ไหนอย่าทำลนดิ
ห้าทุ่มแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
ลาหรอก
ดูมันมันเหลี่ยมกูนะ
มัน
มันเหลี่ยมมากเลยอะดูดิ
คนจริง
อืม เฮ้ยก็ผิดก็ผิด ไอดิวไอดิวไอดิว พี่ท็อปดิวพี่ท็อปพี่ท็อปดิวดิวดิวใช้ที่บอกนะ เข้าพร้อมกันอย่าแยก
พี่รับอย่าเพิ่งบุกนะใจเย็น สวยพี่รับ
เฮ้ย
ของแท้ของแท้ไม่ต้องห่วง
มันอ้อมมันอ้อมดิวดิวดิวมามามาดิวกลับมากัน ดิวดิวดิวชุบก่อน ไอวอไอวอขวาเลยดิว ดิวเอามันให้ดาวก่อนดิวดิวดิวสวยดิวต้องงี้ดิวะ ต่อไปสไนต่อไปไอโดมเป็นสไน ใช่ปะมาเล่นปืนอะไรพี่ท็อป
ไม่ไม่ไม่มาเล่นปืนช่องช่องใหม่ช่องใหม่ เล่น
ไอสเต็ปไฮไลท์
มาเล่นเหมือนกันเลย
สไนยิงก่อนฮะไม่ไม่ก็ปืนลูกซองยิงเลยซ้าย
เอ้ามันรู้
เข้ามาได้ไงวะ
มันรู้แผนเราแล้วมันรู้แผนเราแล้ว
มันไม่รู้พี่ไอไอไอดิววันนี้นี่ไอดิวมันตั้งไอวอลภาพแบบนี้นี่
เอามาละเล่นบิ๊กเตอร์
นิวล็อกแล้วมั้งนั่น
ไม่ผมผมว่าถ้าถ้าผมยิงได้ไอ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 โดมอะบางสุด
มันไอ้นี่ไง
เล่นบิ๊กเตอร์เล่นบิ๊กเตอร์
เราไม่ถึก
เพราะว่า
เราไม่ถึก
เพราะว่ามัน
เราไม่เราไม่มี skill ถึกไงพวกเราไม่มี skill ถึกกันเลย
ไอโดมก็บางแต่ถึงมันจะเอามาก็เถอะตอนนี้ไปชาร์จอย่าแยกเข้าใจป่ะเดินติดๆกันไปเลย
ฝั่งนี้ตัวนึงตัวนึง
ได้ป่ะ
ดิวดิวดิวอย่าเพิ่งดิวดิว
ดาวหนึ่ง
ไอ้นั่นมันเด่นป่าวะไอ้มันกดออกยังวะ
ทำได้ไหม
จีโน่ออก
มันไม่ออกนะมันไม่ออก
ดิวไม่ใช่ไอไอไอดิวไอดิวดิวเอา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 ไอโดมนี่อยู่กูน่ะ
อย่าไปทำเร็วเร็วเร็วจะตาย
ที่ไหน
ไหนมันช้ามันช้ากว่ามันช้ากว่าสวย
หัวแตกเป็นไงเฮ้ยอวยผมหน่อยดิผมยิงหัวให้เลยนะเว้ยคุณไม่อวยผมอะ
โอ้ยไอ้ดิวตึงจังว่ะ
อ่ะได้โยนเกมแม่งเดี๋ยวเดินออกนอกวงเลย
เดี๋ยวเจอบทอันนี้อีกแล้วขอดูได้อีกแล้ว
เดินออกวงแม่ง
โอ้พี่แกงพี่แกงพี่แกงไอ้น้องเอ้ย
ยิงเบรกแทบตายยิงเบรกแทบตายบอกดิวตึงกูท้อเลยอ๋อแล้วมันด่านเดิมไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ใช่ไง
เออดาเดอ
แต่คนละฝั่งกัน
เสียเวลาโดมเจ็บไอ้เทอรี่เจ็บ
ไอ้คนนั้นกดออกเหรอวะคนหนึ่งอะ
เอาไว้ผมผมผม
เออ
เอาไว้เลย
ไปยิงโดมให้ถ้าหาถ้าเห็นอะ
เจ็บมันน่าไอ้โดมอะ
ไอ้ดิวไอ้ดิวไอ้โดมไปหามึงอะ
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้เยอะเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วทำอะไรทำอะไรจ้าโดมทำอะไรจ้า
เฮ้ยกูออกวง
โอ้ยสิว
เราเราเราใส่
พี่ท็อปเอ้ยพี่ท็อปพี่ท็อปไอ้โดไอ้ไอ้ดิวเจ็บเอ้ยไอ้ไอ้เทอรี่เจ็บ
สวย
ล่วง โอ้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 